สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Roblox นะร้านซูชินะคะ อะไรก็ไม่รู้ภาษาอังกฤษ
ไทคูน
<laughs> Tycoon ร้านซูชิ Tycoon
T U R E O E R E E E R
กับฟิกสูงแล้วกัน เกิดความฮักครั้งใดบ่เคยได้ลน อยากจะเจอเนื้อกูแต่ดันไปเจอเนื้อจนโดนเขาต้มซะจะเกือบ ซะจนเกือบตุนซะจนเกือบอะไรอะ ซะจนเกือบเปื่อยอยู่เรื่อยมาเหมือนการมาเทพเป็นลองใจให้เจ็บทุกครั้งที่มองใคร เอาเงินอยู่ไหนอะทุกคน
จากนี้จึงให้ขอเอาหัวใจไปผูกไว้ตรงข้อตีนไข่รักกับความรักที่ทุกคนไขว่คว้าแค่อยากจะปีนก็ปีนไป มีความรักความสุขความเศร้า หัวใจให้เดินไป กุหลาบดอกนี้เอาน้ำมาแทนหัวใจ
อะไรอะ
เหตุจึงได้
ฮะ
สร้างโรงงานพร้อมหนีซอมบี้พร้อมหนีซอมบี้
ม้วนปกติ
สร้าง
อ๋อ
สร้างโรงงานแห่งนี้เพื่อหนีซอมบี้
คือเราต้องทำอาหารให้เขาไง โอ้ดูท่าตัดซูชิสิ โอเค เร็วๆรีบกินรีบกิน เงินมาค่ะเงินค่ะเงินค่ะ Thank you
สร้างโรงงาน
เมื่อไหร่จะมากันอีก มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อุ้ยแต่งตัวเหมือนน้องเราเลยอะ โหมาเป็นขบวน ม้วนปกติ รอแป๊บนะอาจจะทำนาน ลูกค้ามีคน แม่ค้ามี แต่ แม่ค้ามีคนเดียว
มาดูนี่
ไม่อัดคลิปอยู่ค่ะ โอเค เอ้า เฮ้ยแต่งตัวเหมือนเพื่อนเลยอ่ะ คือเขารอนานเหรอ ทำไมเขาถึงไป แต่งตัวเหมือนชมทวันเลย เออรีบจ่ายเงินด้วย ทำไมลูกค้ากิน ช้าจังอะ โอเค เดี๋ยวเราไปทำม้วนปกติรอลูกค้า ลูกค้า ซูชิร้านเราไม่สดใหม่นะ บอกไว้ก่อน คนงานแบบเหมือนเพื่อนเราเลยอะ VIP เราต้องได้เงินเยอะแน่ๆ โอ้ได้แค่7 บาทเองอะ VIP ทำไมได้7 บาทอะ จ้างนักวิจัยเมนู ตื่นขึ้นมาคนงาน 7 บาทเช่นเดิม โอเค อุ้ย อุ้ย คนนี้เป็นน้องเรา เป็นเลโก้ เป็นโลเก้ รอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะลูกค้า เรากำลังไปเสิร์ฟค่ะ อันนี้ไม่ถูกหลักอนามัยอย่างยิ่งนะลูกค้า แนะนำอย่ามากินเลย <laughs> อย่าหลับนะ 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 ใครหลับเป็นเกย์เลยนะ ตื่นขึ้นมาคนงาน ตื่นขึ้นมาคนงาน ขอใส่ส่วนผสมเต็มก่อนได้ไหมล่ะ บามบามบามแจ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 ม โอ้โห คือแบบ อยากจะชวนเธอมาเล่นกัน โอ้ว้าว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  แต่มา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  ออก ตื่นขึ้นมาคนงาน รวยและรวยและแม่ค้ารวยละรวยละรวยละ ว่าทำไมคนงานตัวนี้ตัวสูงจัง โอเคโอเคไก ตื่นขึ้นมาคนงาน ตื่นขึ้นมาคนงาน คือแบบทำไมไม่มีลูกค้าเลยอ่ะแม่ค้าก็น้อยใจเป็นนะ ซูชิเต็ม ซูชิ มาสิไอ้พวกลูกค้า ขอไปกินด้วยหน่อยเถอะ ขอหน่อยสิ ขอกินด้วย กินด้วยกินด้วยพี่ปูกินด้วย ตื่นขึ้นมา มาใหม่ก็ห้าวจังเลยนะ ไม่มีงานทำหรอจ๊ะ ได้จ้า เอาไป กินไวมากลูกค้าคนนี้ ตื่นขึ้นมา ตื่นขึ้นมา ทำเป็นนอนนะพวกแกเนี่ย เห็นไหมเนี่ยลูกค้า VIP มาน่ะ เจอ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  ขยันขันแข็งกันแบบนี้หน่อยค่ะ อุ้ยเพื่อนเรา VIP เราเป็นแขก VIP ได้ไง คนนี้ชื่อต้นหลิวนะทุกคน7 บาท เกณฑ์เซเลบเกณฑ์เพื่อนกินช้าจังเลย
เพื่อนเธอเหรอ
ไม่ใช่เพื่อน มาอีกแล้วมาอีกแล้วดูตัวละครเลโก้มา
จริงเหรอ
เสิร์ฟค่ะตัวละครมาแต่ว่าจริงๆเขาไม่ได้เล่นไง ซูชิเต็ม10 10 10 10 10เลิศมากเลิศสแมนแตนมากอะสิ ทำไมได้ตั้ง40 5 บาทอ๋อ มาลูกค้าเลยนะ ลูกค้ามาแล้วลูกค้ามาแล้ว VIP ซะด้วย เราต้องทำให้ดีที่สุดแต่ว่าฉันขออภัยนะคะฉันไปเก็บโต๊ะไป อะไรอะ โอเคขอบคุณมาก เตินขึ้นมาเตินขึ้นมา ครับพี่อบอุ่นมาขอบคุณมาก หายากแต่อยากได้ อาจจะชวนเธอมาเล่นกัน60ละจ้างผู้จัดการดีกว่า อ้าว ทำไมถึงเป็นน้องฉันล่ะเนี่ย ผู้จัดการเป็นน้องฉันได้ยังไง โอ๊ยเอ้ย แบบนี้ก็สนุกดีอ่ะ เก็บ7 บาทเอง ได้7 บาทเองทำไมได้7 บาทเอง คนงานที่เร็วขึ้น เอ้าทำไมมี2 อัน มาเลยเข้ามาอุ้ยชมจันทร์ดูชมจันทร์มาอุดหนุนร้านน้อง
จริงอ่ะ
ไม่ เป็นลูกค้า VIP ซะด้วย
เอาดีๆ
มันเป็นแค่ตัวละครแต่เขาไม่ได้เล่น เข้าใจยัง
อ๋อคือแบบเขาจะเพื่อนเรามาเข้าใช่ไหม
ใช่เนี่ยก็เป็นตัวน้องเหมยเนี่ย เซฟชูชินี่เซฟ
เซซูซิอ๋อเออจริง
อุ้ยผู้จัดการปลุกให้เราด้วย
ดีอ่ะ แล้วมันจะขึ้นชื่อข้างบนให้เราไหม
ไม่ขึ้น เร่เข้ามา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 เร่ร่อนเข้ามาลูกค้า
อีอูอาอูอีอูอูอูอีอูอูอูอี
อ้าวมีเงิน100ได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ตุ้ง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 สาโฮราเทเลเลทะลาลาเทเลเลทะลาลาทงทงทงสาโฮรา เสียใจ <laughs> ว้ายลูกค้ากล้ามบึก น่าจะกินจุ
อูอีอา
อุ ฮะซาซิมิฉันยังไม่มีเลย แก
อูอีอา
เอาอะไรมาซาซิมิหนู ฉันไม่มีซาซิมิ ฝั่งนี้เป็นซาซิมิเหรอ อยากรู้ อ๋อใช่ อุ๊ยอยากกินอยากกินอยากกิน ว้าย ซื้อกำแพง ซาซิมิอีกแล้ว ฉันเหนื่อยนะฉันไม่อยากทำซาซิมิให้พวกเธอ โอ้โหหยิบแป้งออกมาแล้วเป็นปลา งงโคตรจะงงเลย วางในชามทำไมต้องใช้ค้อนทุบแก ลูกค้าทุบโต๊ะหรอทำไมลูกค้าใจร้อนจัง ใจร้อนจังใจร้อนจังอ๋อเป็น VIP โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ทำไมไม่มาสั่งอันนี้กันบ้างอ่ะ จ้างเซฟซูชิ ได้ต้อง60อุ๊ยข้าวงับ
เอ๊ะ
นี่ไง
ข้าวงับ ชื่อว่าข้าวใช่ไหม เอามาดูนี่
ฮะ
เซฟแปลกๆอ่ะ
จริง
แต่ก็น่าจะใกล้หมดแล้ว
เชียร์ช่อง
พอไอล่าเปิด
เออจริงไอล่าเปิดเล่นอะ
แต่ก็ไม่เป็นไร เพื่อไอล่า
เตือน อุ้ยคนงานเป็นทิ่วหลน คนงานเป็นท่อนหลิว อาปะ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 อาปะกะชิแคน เอาไปเลยค่ะสำหรับ VIP เท่านั้นบริการแบบนี้
จักรวาล
เร็วๆค่ะเราเก็บเงินอยู่ อ่ะทำไมได้แค่7 บาท มันจะเกินไปแล้วนะ เราจะจ้างคนงาน ซาซิมิ ซิซิมา ซาซิมิ ซาซิมิ ซิซิมา ซาซิมิ
เอ๊ะ
ฮะ ตัดใช้มือตัด แต่พอวางใส่ชามเนี่ยนะใช้ค้อนทุบ มาแล้วจ้า ที่พูดออกมากับเพจตัวเองทางนั้น โอ้โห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  รอแป๊บนึงนะซาซิมิอ่ะมันต้องทำนานอ่ะ ก็ไม่อยากทอดสะพานแต่รอนานๆก็ไม่ไหวนะ เอาคนงานคนนั้นมาได้ยังไง ถูกโยนทิ้งขว้างนั่นไงไปแล้วรอไม่ได้เลยพวก VIP เนี่ย กลับมีใจ รับเอามาใส่ใจดูแล ว้าว ตื่นค่ะเพื่อนเพื่อนตื่น ฉันจะรอรักเอ้ยแม้ที่ใดไม่เคยจาก ไม่มีวันที่เราจะจากกัน ทำไมสั่งแต่ซาซิมิจัง
ก็เขาชอบกินซาซิมิ
นานเท่าไรไม่เคยใจ เร็ว เร็วเร็ว ตื่นขึ้นมา เออ อือฮึเก่งมาก อ้าว ไปกันแล้ว
เอ๊ะตกใจ
ทิ้งซูชิ สวัสดีค่ะลูกค้า VIP เดี๋ยวเรยาจะเสริมให้อย่างดีๆเลยนะคะ
เรยาวะ
รักเอ๋ยแม้ที่ใดไม่เคยจาง
E U R U U U P R A
ไม่มีวันที่เราจะจากกัน นานเท่าไรไม่เคยจาง หัวเราะอะไรอ่ะดูมันมีคำว่าพิสูจน์ว่าพ่อผิดด้วย
พิสูจน์ว่าพ่อผิดอะไร
ไม่รู้ ดูดิ
โอ้อะไรวะ
อะหยังวะ <laughs> ตกใจจนพูดว่าอะหยังวะ ว้าวซื้อกำแพงไปแล้วนะคะ เตือนคนงานนอนกันเบิดเลย เตือน ได้ทุบนี่มันสะใจจริงๆนะ อะไรคะ VIP อุ้ยน้ำมนต์เกมเมอร์ก็มา น้ำมนต์เกมเมอร์ก็มา กินซาซิมิหรอกค่ะน้ำมนต์
เอาเพิ่งมาเหรอ
ใช่เพิ่งมาเมื่อกี้
ไหนดูหน่อย
เดี๋ยว กำลังจะไปเสิร์ฟ VIP ซะด้วย ขอนั่งรับประทานด้วยนะคะ รีบกินค่ะถึงแม้จะเป็น VIP ฉันก็วีนนะ โอเค รักเอ้ยมาตีนะ โดยชั้น25คืออะไร อะไรทำไมจ่ายไม่ได้ ว้าวว้าว ซาซิมิหมดเร็วค่ะ เดี๋ยวหยิบให้เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้ ใจเย็นๆนะคะอย่าเพิ่งออกไปนะ เติน ขอให้ VIP ก่อนละกัน อุ้ย ใครอะ คิดถึงน้ำมนต์เกมเมอร์จัง ทำไมกลับไปไวจังอ่ะ อุ้ยให้เงินตั้ง30โอ้โห
อุ๊ย
น้องเหมยมาแล้ว น้องเหมยมาแล้ว
30 บาทเนี่ยนะ
30 บาทซื้ออันนั้นน่ะ มันจ่าย30แต่มันซื้อซาซิมิ อูอูอูอีอาอูอาอูอีอู โอ้ลูกค้าเยอะหลั่งไหลเข้ามาเต็มเลย ซาซิมิ2เนาะ เติน เติน เร็วๆ อย่าเพิ่งไปนะพวกคุณ เสียงตบกันดังสนั่นเชียว ไปอีกแยะ ว้าว มากันครบเลย เลโก้ ต้นหลิวชมจันทร์ อยากกินซาซิมิเหรอคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวจัดให้ เร็วๆเร็วๆเร็วๆลูกค้ามากันเยอะค่ะ เร็วๆเร็วๆเร็วๆฮารม เอา ท่อนหลิวไปและกินอิ่มก็ไปเลย ชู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 เอาเลโก้ไปแล้วอ่ะไม่เหลือใครนอกจากคุณจนแล้ว ทำไมเขาไม่เล่นกับฉันเลยอ่ะ ขอบคุณนะที่อยู่กับพี่ บ๊ายบาย หายไปเลยอะ ไม่มีคำล่ำลาเลย มาอีกแล้วมาอีกแล้วเอาแต่ซาซิมิด้วย เหนื่อยนะ เหนื่อยนะ เล่ๆเลยเล่ๆเลย โหลูกค้าอัดแน่นเต็มเปรียบ ม้วนสองอันม้วนสองอัน หยิบ หยิบ หยิบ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 เลโก้ รักนะรักนะทำไมไม่เล่นกับพี่อ่ะ ชวนเล่นก็ไม่เล่น บ๊ายบายเอาไปแล้ว ยังไม่ทันได้ล่ำลาเลย ไปอีกแล้วกำลังจะเสิร์ฟซาซิมิ ฮี่ พวกลูกค้าเกย์ โอเคค่ะ พร้อมเสิร์ฟ ม้วนปกติ ขายดีมากอะม้วนปกติอะ แค่เล่นยังปวดมืออะ ม้วนปกติ แมคโดเรีย ไอติมอารมณ์ดีมาแล้ว โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะ จู๊บใครอยากเล่นกับเราก็บอกชื่อมาได้เลยนะ บ๊ายบาย